วงเสวนาจับวิบัติ Fallacy Thailand ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยกลุ่มนี้ นับเป็นอีกหนึ่งวงเสวนาที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและกลุ่มนักศึกษา เพราะนอกจากชื่อหัวข้อการเสวนาที่สะดุดหู หนักหัวใคร ถ้าฉันจะใช้ตรรกะวิบัติแล้ว
คนเห็นภาพไม่ชัดเจนว่าถ้าเราทำอะไรลงไปแล้ว
ยังมีแขกรับเชิญที่น่าจับตามอง อย่างอดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายพิชัย นริพทะพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พรรคเพื่อไทย นอกจากนั้นยังมีผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาเกี่ยวกับการใช้ตรรกะวิบัติเข้าร่วมงานนี้อีกจำนวนมาก งานเสวนาที่ว่าด้วยการคิดอย่างมีปัญญาเพื่อลดดราม่าในสังคมไทย เริ่มจากการแสดงละครเสียดสีสังคมที่สะท้อนให้เห็นว่ามีการใช้ตรรกะวิบัติในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย โดยนักศึกษากลุ่มนี้มองว่าหากมีการใช้ตรรกะวิบัติ ซึ่งเป็นกระบวนการคิดที่ไม่ถูกต้อง ตรรกะเช่นนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมได้ โดยอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างนายอภิสิทธิ์มองว่า หัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศในอนาคตอยู่ที่คุณภาพของคนในประเทศ ซึ่งหากคนเราขาดทักษะการคิด การใช้เหตุและผล รวมถึงการใช้ตรรกะแบบผิดๆ จะทำให้ประเทศของเราต้องเผชิญกับความเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง ทางนี้การใช้ตรรกะที่ดีและถูกต้อง จะต้องเริ่มต้นปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ โดยเริ่มจากสถาบันครอบครัวและสถาบันการศึกษา เพื่อให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว ซึ่งจะนำมาซึ่งการพัฒนาประเทศในอนาคตข้างหน้า
และถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันปลุกกระแสให้สังคมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ผมมั่นใจว่าปัญหาต่างๆของประเทศเนี่ยแก้ได้ เศรษฐกิจเราก็จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น สังคมเราก็จะเรียนรู้ให้อยู่ร่วมกันกับคนที่มีความคิดต่าง ได้โดยไม่มีความรุนแรงหรือมีความขัดแย้ง การเมืองก็จะเป็นการเมืองคุณภาพที่เราเอาแข่งขันกันด้วยความคิดความอ่านที่ดีเหตุผลที่ดีเพื่อนำพาประเทศไปข้างหน้า
ขณะที่นายพิชัย นริพทะพันธุ์มองว่าประเทศไทยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่ฉุดรั้งให้ประเทศถอยหลังจนถึงทุกวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากการใช้ตรรกะวิบัติผิดๆ โดยต่างฝ่ายต่างพยายามยกเหตุผลของตัวเองเพื่อสนับสนุนวิธีการของฝ่ายตน โดยไม่มีตรรกะในวิธีคิด จนทำให้ประเทศไทยในระยะหลังๆ มีการใช้ตรรกะวิบัติแบบเพี้ยนๆ โดยเฉพาะวงการการเมืองไทยโดยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมองว่า หากเรามีวิธีคิดที่เป็นเหตุและผลถ้ามีการใช้ตรรกะที่ดีก็จะสามารถนำพาประเทศก้าวข้ามปัญหาต่างๆได้
ที่ไม่ได้คิดถึงการเมืองครับอย่าไปเอาการเมืองนะฮะ ขออนุญาตไม่เอานักการเมืองนะฮะ ขอให้เป็น ที่บริสุทธิ์
โดยอยากเห็นสถาบันจับวิบัติ ซึ่งคอยชี้แนะสังคมว่าตรรกะแบบไหนผิด และแบบไหนถูก เพื่อให้คนไทยมีความคิดที่ถูกต้อง มีเหตุมีผล ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
ผมคิดว่าประเทศของเราเนี่ยนี่มันผ่านมา10 กว่าปีเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาทุกวันเนี่ยก็เพราะตรรกะวิบัติเนี่ย ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะฮะ คือการพยายามที่จะให้ ข้อมูลที่ผิดๆเพื่อสนองตอบโจทย์ที่ตัวเองตั้งไว้แล้วโดยไม่ได้มองความเป็นจริงเนี่ยผมว่าอันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศนี้จริงๆ ก็อยากให้เห็นกันว่าทำอย่างไรที่คนจะกลับมาสู่ที่ว่าตรรกะที่ควรจะเป็นอย่างไรการจะมองเห็นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ว่าจะดูอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกว่าวันนี้เชื่อในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยชอบระบอบรัฐสภาอีกวันหนึ่งบอกว่าไม่ชอบละชอบระบอบอื่นมากกว่าการที่มีตรรกะที่ผิดไปผิดมาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาได้
ด้านนายชนุต นาคทรานันท์อาจารย์ที่ปรึกษากลุ่มจับวิบัติสะท้อนให้เห็นว่าเราทุกคนควรจะตัดขาดจากการใช้ตรรกะวิบัติและควรใช้เหตุและผลมากขึ้น
คนประเภทนี้แค่รับข้อเท็จจริงมาเฉยๆ
โดยหากเราสามารถวิเคราะห์ข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องตีความได้ถูกต้องและสามารถสรุปใจความได้ถูกต้องปัญหาการใช้ตรรกะวิบัติก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมไทย
เพราะเขาเป็นคน ผมขอ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับผมแบ่งประเภท เวลาเราพูดถึงการข้อถกเถียงเนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็น3หมวดก่อนหมายถึงข้อถกเถียงโลกความเป็นจริงนะครับผมแบ่งเป็นหมวดข้อเท็จจริง แล้วก็หมวดการตีความแล้วก็หมวดข้อสรุปซึ่งคุณจะเห็นว่าผมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนผสม ส่วนผสมแรกคือข้อเท็จจริงถูก การตีความถูกข้อสรุปถูกอันนี้ไม่วิบัติสบายนะครับไม่ต้องซีเรียสก็คือในโลกที่เป็นอุดมคติเราควรจะใช้ส่วนผสมแบบที่1พูดคุยกันต้องถูกทั้ง3อันข้อเท็จจริงถูกตีความถูกข้อสรุปถูก
การเปิดวงเสวนาที่เปิดโอกาสให้แขกรับเชิญผู้มีประสบการณ์จากด้านต่างๆทั้งการเมืองเศรษฐกิจการศึกษาและด้านจิตวิทยามาร่วมพูดคุยนับว่าเป็นการเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นรวมถึงแนวความคิดของนักศึกษาในด้านต่างๆอีกด้วยแนวคิดของคนในสมัยนี้นั้นจะทำให้ประเทศของเรายังมีความหวังว่าปัญญาชนยุคใหม่จะไม่มีการใช้ตรรกะวิบัติเหมือนกับในปัจจุบันและการมีความคิดเห็นสมเหตุสมผลรวมถึงการตัดส่วนที่ใช้ตรรกะวิบัติของแต่ละคนออกไปจะทำให้เป็นแรงที่ช่วยนำประเทศไทยเดินสู่ประชาธิปไตยอย่างมีคุณภาพ